วันนี้แต่งตัวมากินน้ำเงี้ยวฮีลใจ
อ่า
สร้อยประคำหมอผี
จากวัดไหนคะเนี่ยนี่
จากสำนักปงยังคก
บอยยาโอ
หมวกมามามาจากปานามา
อามาลามา
ปานามา
เอา
อุ้ยกระเป๋า
เชอรี่
เจอรี่
กระเป๋าเชอรี่
เชอรี่น้องเวนน้องวายอะไร
ตั้งมากมายยังไม่ยอมเรียกกัน
ไม่ยอมเรียกกันหรือ
ว่าน้องในอันน้องโบทันน้องขันมี
ก็ยังมี
จบเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านน้ำเงี้ยวฮีลใจ
อ่า
ใ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะต้องมากินร้านนี้วันนี้นะคะพี่ขากินฟรีนะคะ
จ ฮะ ป้าเลี้ยง
ตาเลี้ยงค่ะ ตอนยอนตาตอนยอน โอ้หนูรับอะไรได้บ้างอะ
ลำไย
ลำไย
ลำไยตอนนี้
ลำไย
พี่สองคนลำไยหนูมาก
มาแล้ว
ระวังนะคะค่อยๆนะคะ
ระวังนะคะระวังเหยียบผมตัวเองนะคะปล่อยผมยาวมาก
ลาพันเซลมาก
ลาพันเซลมาทางนี้
ทางนี้ เนี่ยป้าจะเปิดร้านน้ำเงี้ยวเขาต้องไปขอขมาเลยไปอัญเชิญเปิดมาสันนิดเนี่ยกะเป็นตุ๊กเป็นเนี่ยผีน้ำเงี้ยวอ่ะกว่าจะมาได้อันนี้ฟอดมาตั้งแต่ลำปางเลยนะ
เมนูน้ำเงี้ยวฮีลใจ
เจ้า
ฮิวแต่อีว่า
ฮิวแตกอะ
รู้สึกว่าเหมือนมีวิญญาณมาอยู่ข้างหลังอะ อันดับแรกคือกินข้าวกันจีนอีนอกข้าวกันจีนนะสู นี่เธอ อืม
ลำกันเจ้าลำกันเจ้า ลำกันเจ้า
ป้าสะดุ้ง
เธอมันลำขนาดอ่ะโอ้ยลืมไปว่าต้องบีบมะนาว
ลำก่อ มาสักน้อยหนึ่งเนาะ อุ้ยกินแบบสปาเกตตี้กะ เข้าเป็นไฮโซเนาะ โอ้เหมือนไส้เลยเนาะป้าเนาะ <laughs> เหมือนป้าสูตรไส้เลยเนาะ
รักพ่อสวยด้วยนะเจ้า
อืม
ยังไงน้ำยามันจะเข้มข้นเนาะเพราะ
อืม กินกระชายน้ำ
อาฮูกอเนี่ยเข้มข้นเพราะอย่างทิชชูทิชชูทิชชู จะเข้มข้นเนาะ
คำนี้ฉันขอโซยเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ โอ้ คำใหญ่มาก ป้า
อร่อยมาก
เขียวหวาน
เป็นคนชอบกินแกงเขียวหวาน
อันนี้เขียวหวานหมูเด้งจ้าป้า
เขียวหวานหมูแดง
หมูเด้ง
เอออร่อยมาก
บะปากเลยบะอู้เลย
ลำกันเจ้า
อันนี้น้ำยาป่า
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ตรงนี้นะ
ลำกันเจ้า
กินน้ำเงี้ยวชวนเชิญเจ้า
แม่แซมมากินน้ำเงี้ยวฮีลใจด้วยกันนะเจ้ามีน้ำเงี้ยวน้ำยาป่าน้ำยากะทิแกงเขียวหวานแคบหมูเจ้า
เออ
วิภาวดีสิบหกเจ้า มากันเยอะๆนะเจ้า เปิดทุกวันเลยวันจันทร์เจ้า
ตีบ้านเลยป้าคือตีลำปางแต่ละคือ
ลำทุกอย่าง
แม่ครัวคือเนี่ยกันแบบตีห้าตื่นมาพร้อมป้าเลยมาดังไฟป้าตือตื่นมาดังไฟนึ่งข้าวบ้านนี่กับตื่นมาต้มน้ำเงี้ยว
อร่อยจริงๆนะเธอ แต่ถ้าอร่อยเธอต้องกินคู่กับเป๊ปซี่
ถูกต้อง